เจริญในธรรม ผู้สนใจในการฟังธรรมทั้งหลาย การประพฤติปฏิบัติ การงาน การกระทำใดๆ ก็ย่อมมีอุปสรรค เป็นเครื่องทดสอบ เป็นเครื่องขวางกั้น ก็ได้ สำหรับบัณฑิตนั้น อุปสรรคนั้น เป็นเครื่องทำให้เจริญขึ้น ยิ่งอุปสรรคใหญ่ ทำให้เราเจริญใหญ่เจริญมาก เพราะสิ่ง ที่มัน ขัดขวาง หรือถ่วงดุล มันก็ ช่วยให้เรา ได้พัฒนามันสมอง พัฒนาแนวคิด แล้วก็พัฒนาการใช้ชีวิต ที่ไม่สุดโต่ง โดยเฉพาะ การที่ จะเห็น เข้าใจ สิ่งที่มันขัดขวาง ความเจริญของจิตใจเรา หรือ มลทินที่เกิดขึ้นกับใจเรานั้น ส่วนมาก มันก็อาศัยใจเรานั่นแหละ เป็นแดนเกิด เป็นที่เกิด และก็เป็นที่ส่องสม โดยเฉพาะ การ เจริญทางจิต การเจริญทางใจ มลทินก็คือความเศร้าหมอง มลทินก็คือความขัดข้อง มลทินก็คือความ รุ่มร้อนเร่าร้อนเหล่านี้เป็นต้น เพราะนั้นบุคคล ที่กล้าให้ทาน ก็เพราะเล็งเห็นประโยชน์ ด้วยปัญญาจึงกล้าเสียสละ จึงกล้าบริจาคจึงกล้าจาคะ เพราะการตนีการสั่งสม มันเป็นมลทิน เหมือนน้ำ ที่หยุดนิ่ง มันจะทำให้ น้ำเสีย การจาคะ การเสียสละ การได้เกื้อกูล มันเป็นพลังบวก มันเป็นการชำระจิต เหมือนเราทานอาหาร มากสักเพียงไหนอร่อยสักเพียงไหน ถ้าไม่มีการขับถ่ายออกนะ ความสัปปายะความสบายในกายก็ไม่มียิ่งเวลาปวดหนักปวดเบาถ้าไม่ได้ระบายออก ไม่ได้ขับออก มันก็จะไม่ เกิดเห็น ความสบายหรือความสุขเพราะฉะนั้น การปลดปล่อย หรือว่าการจาคะ สิ่งที่ ทำให้อึดอัดขัดเคือง มันจึงทำให้ใจเราสบายขึ้น การ กำจัดขัด กำจัด สิ่งที่ทำให้เราอึดอัดขัดเคืองได้ เราปวดหนักปวดเบา มันทุกข์ลำบาก ทั้งที่มันก็อยู่ในตัวเรา แต่พอได้ปล่อยออกแล้ว มันโล่งมันเบาสบาย อย่าง บอกไม่ถูกเขาว่างั้นต้อง บุคคลที่ปลดปล่อยเอง จะรู้เองจะเข้าใจ มลทินทั้งหลาย ก็เหมือนมูดคูด ที่มันสะสมอยู่ในจิตใจเรา ห่อหุ้มหรือ ละคนอยู่กับจิตใจเรา ถ้าเราขับ หรือขจัดจาคะสลัดมลทินออก มันก็จะโล่งเบาสบาย บัณฑิตทั้งหลาย ท่านจึงนิยม ในการบริจาคทาน ในการให้ทาน ยิ่งให้มันก็ยิ่งสบาย ยิ่ง มีสติปัญญาในการขนขวาย ในการแสวงหา ก็ จะรู้จักจาคะ เหมือนบุคคล รู้จักบริโภค อาหารที่เป็นประโยชน์ ต่อร่างกาย แล้วก็ขับถ่ายอย่างเป็นระบบ มันก็จะทำให้สุขภาพดี การดำเนินชีวิตก็ดี เราจะเห็นไว้ว่าบัณฑิตชนทั้งหลาย ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะใด ความเสียสละต้องมาก่อน คนไม่มีกำลังทรัพย์ก็ ใช้กำลังกาย คนไม่มีกำลังกายไม่มีกำลังทรัพย์ก็ใช้กำลังปัญญา คน ที่ไม่มี กำลัง ทั้งกาย ทั้งทรัพย์ทั้งปัญญา ก็คอยอนุโมทนาเอา เพราะนั้นบัณฑิตนั้น เขาจึงเคารพ คารโวเคารพ ยอมรับ ที่บุคคลอื่น ทำสิ่งที่ดี ที่เจริญ หูเจริญตาเจริญใจเขาก็จะร่วมอนุโมทนา เพราะนั้น คนที่จะจาคะได้ เขาต้องเป็นคนที่มีปัญญา ทั้งทางโลกทางธรรม ทั้งการแสวงหาทั้งการจาคะเนี่ยเขาต้องมีปัญญา รอบรู้ก็รู้รอบในกองสังขาร รู้ว่าการให้ทาน อันนั้นมันเป็นการ หนึ่ง ทำให้จิตใจตัวเองสะอาด สอง ทำให้ได้ สะสมอริยทรัพย์คือบุญ สาม ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาหรือผู้ที่ถูกให้ บัณฑิตทั้งหลายผู้ไม่ประมาทในโลกนี้และโลกอื่น ดังสุภาษิตที่ว่าปุญญา นิปรโลกัสมิงปริทาโหนติปานินันติ บุญ จึงทำให้ มีทรัพยากรในโลกนี้และโลกอื่น ไม่ว่าจะ เป็นของทิพย์ของหยาบอย่างไรก็ตามมันก็อยู่ในฐานะของทรัพยากรทางจิตวิญญาณ ที่จะนำพา ไปสู่ ความ สัปปายะ ความผาสุกในภพใดๆที่ไปเกิด เพราะนั้นบัณฑิต จึง ไม่เสพติด ไม่มัวเมาลุ่มหลงในภพใดภพหนึ่ง จึงเห็นว่า การเตรียมตัว เตรียมใจและก็เตรียมกายเตรียมใจ ไปสู่ปรโลกนั้น จึงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นเรื่องสุขุม ที่นักคิด ทั่วไป นะ การตลาด marketing ทั่วไปเนี่ยเข้าไม่ถึง demand supply เข้าไม่ถึง ก็เลย <coughs> พากันวังวน อยู่ กับการกินสุขดื่มเสพ จึงเป็นโอกาสที่สร้างมลทินให้กับตนเอง สร้างมลทินให้กับบริวารสร้างมลทินให้กับสถานที่ สร้างมลทินให้กับ <coughs> ประเทศชาติ ให้กับโลก เพราะอะไร เพราะ จิต ที่มีมลทินมีความเศร้าหมองมีความอหังการมมังการนั้น ย่อมทำลายล้างตัวของมันเองและก็ทำลายล้าง กับผู้ที่อยู่ใกล้ชิดเหมือนลูกระเบิด ก่อนมันจะระเบิดทำความเสียหาย ให้กับ สิ่งที่อยู่รอบข้างมัน มันก็ต้องระเบิดตัวของมันเอง ชีวิต ของบุคคลผู้ ประทุษร้าย ผู้อื่นก็ย่อมประทุษร้ายตัวเองก่อน จะทำลายผู้อื่นต้องทำลายตัวเองก่อนโดยเฉพาะทำลายคุณธรรมจริยธรรม ที่เจริญนะ ให้หมดไปสิ้นไป คนทำลายความเมตตาจึงจะโหดร้ายได้ขาดเมตตาจึงจะโหดร้ายได้ คนที่มีเมตตานะจะโหดร้ายยาก จะกล้าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจะกล้า ฆ่าคน ฆ่าเพื่อนมนุษย์ร่วมเกิดแก่เจ็บตายสรรพสิ่งได้ ต้องเป็นบุคคลที่ <coughs> สะสม ความโหด ความ ไร้เมตตาอย่างสุดๆจึงกล้า ทำในสิ่งที่บัณฑิตไม่ทำ กล้า กอบโกย แสวงหาความสุขบนความทุกข์คนอื่น โดยที่ ไม่มีความสะดุ้งกลัวไม่มีหิริโอตตัปปะนะ พวกนี้จึงเป็นมลทินที่ กัดกร่อนกินใจเขา กัดกร่อนกินใจไม่ให้เจอความสุขสงบเย็นได้ จะมี ยศมีตำแหน่งมีเงินทองเข้าของมากแค่ไหนถ้ามีมลทินในใจแล้ว ย่อมหาความสุขไม่ได้ ย่อม อิจฉาระอาใจกับมลทินที่มีอยู่ในจิตในใจของตน หงุดหงิดรำคาญไม่รู้จะระบายยังไง ก็ ไม่รู้เห็น สิ่งที่มันประทุษร้ายตนเองทุกวันที่ตนเองกระทำมลทินทั้งหลายที่เกิดขึ้น ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของบุคคล ที่กระทำที่ได้สะสม มลทินให้เต็มอกเต็มใจเต็มไปหมดมันก็เลย หาที่สัปปายะให้กับชีวิตจิตวิญญาณยากนะ เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย ผู้ เล็งเห็น สะดุ้ง กลัวต่อมลทินทั้งหลาย ที่จะเกิดขึ้นในจิตในใจเรา ต้องรีบชำระจาคะสลัดอารมณ์เป็นที่ตั้งของความขุ่นมัว สลัดอารมณ์เป็นที่ตั้งของความทุกข์ เป็นที่ตั้งของความเร่าร้อนเหตุใดก็ตาม ถ้าเรา มีสติสัมปชัญญะยับยั้งชั่งใจ ของตนแล้วก็รู้จักจาคะเสียสลัดอารมณ์ออก สำหรับชำระ ตนเองเหมือนกับบุคคล ผู้ชำระกาย ยอม เนี่ย เสียเวลา เสียน้ำ เสียสบู่ เสียชมพู เสีย หลายๆอย่าง ชำระออก แม้กายจะชโลมด้วยโลชั่นน้ำหอมราคาแพง ประดับประดาตกแต่งขีดเขียนใบหน้าขีดเขียน คิ้วเขียนได้ราคาของราคาแพงๆก็ตาม ถึงเวลา อาบน้ำชำระ ก็ต้องชำระออกหมด แม้จะลงทุน เสียเวลาแต่งนานสักเพียงไหน เสียเวลาด้วย เครื่อง ผัด เครื่องขัด เครื่องเติมเครื่องแต่งเท่าไหร่ก็ตาม เมื่ออาบน้ำแล้วก็ต้องชำระออกหมด เพราะสิ่งเหล่านั้นพาสวยพาหอม แต่ทำไมจึงเป็นมลทินแต่ทำไมจึงต้องชำระออก ก็เพราะว่ามันเป็นมายา เครื่องหอมเครื่องพัดทา เครื่องประดับตกแต่งนั้นเป็นมายา ที่สุด การที่จะพักผ่อน การที่จะอยู่อย่างอิสระ ก็ต้องปลดเครื่องประดับออก ปลดเครื่องหลายๆเครื่องที่พันธนาการออก เพื่อจะให้ร่างกายได้รับอิสระ จิตใจได้ รับการพักผ่อน เพราะนั้นการสะสม การเติมแต่งด้วยมายาใดๆก็ตาม มันก็จะเป็นเครื่องห่อหุ้มจิตใจ ของเราไม่ให้เป็นอิสระ แต่ถ้าเราสลัดจาคะมายาทั้งหลายออกได้นะ เครื่องห่อหุ้มทั้งหลายออกได้นะ จิตวิญญาณเราก็จะเป็นอิสระ จากมายาทั้งปวงจากเครื่องร้อยลัดจากเครื่องกักขังหน่วงเหนี่ยวทั้งหลาย ให้เป็นอิสระอิสโลนะเป็นอิสระภาพ ทางจิตวิญญาณเป็นอิสระภาพ เป็นพลาดอนภาพเป็นสันติภาพเป็นสมรรถนภาพที่มี คุณค่า ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะ บุคคลผู้ ฝึกตนดีแล้วจึงนำสุขมาให้ จิตตาทันตาสุขาวหังจิตที่ฝึกดี จิตที่ชำระดี จิตที่ขัดเกลาดี จิตที่ ชำระมลทินได้รอบแล้วจึงเห็นความสะอาดเหมือน อาบน้ำเย็นกายเย็นใจสบายกายเบาใจสบายหลับสบาย มลทินที่ถูกชำระออกไป เพราะนั้นชำระ กาย ด้วย สบู่ชมพูและเครื่อง ชำระล้างทั้งหลาย มีน้ำเป็นต้น ชำระใจ ก็ด้วยการจาคะ ด้วยการสลัดอารมณ์ ทรัพยากรที่สำคัญคือปัญญา ทรัพยากรที่เป็นเครื่องชำระ ได้คือการจาคะ เครื่องชำระที่สำคัญก็คือ จิต ที่เมตตา ต่อตนเอง และบุคคลอื่น จึงที่จะสามารถ สลัดจาคะ มลทินทั้งหลาย สงสารตัวเอง ก็จะ ไม่ปล่อยให้ความโลภความโกรธความหลงครอบงำต้องสลัดจาคะความโลภความโกรธความหลงออก จิตจึงจะเป็นอิสระ จึงจะเห็น ความสงบร่มเย็น ไม่ปล่อยให้ความโลภความโกรธความหลงบีบคั้น กำจัดความโลภด้วยการจาคะ กำจัดความโกรธ ด้วยเมตตา กำจัดความหลงด้วยปัญญา จาคะ เมตตาปัญญา เป็นเครื่องชำระมลทินที่มีอยู่ในจิตใจเรา ผู้ที่จาคะได้ผู้ที่มีเมตตาผู้มีปัญญาจึงเมตตาได้ผู้มีปัญญาจึงจาคะได้ ผู้ขาดปัญญานั้นย่อมโลภ ย่อมกอบโกยย่อมเห็นแก่ตัว จึง นำตนเองไปสู่มลทินที่ยิ่งใหญ่ ที่เราเรียกว่านรกะคือความเร่าร้อนมาก ยิ่งใหญ่มาก นรกขุมใหญ่มาก ยิ่งกอบโกยมาก ก็ยิ่งมีมลทินมาก ความเป็นเปตชนความกระหายไม่สิ้นสุดเรียกว่าเป็นเปรตนะ เปรตะคือเป็นเปรตเปรตทางวิญญาณ ใหญ่โต กอบโกยเท่าไหร่มันก็ไม่อิ่มไม่เต็ม กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มไม่เต็มเพราะ วิญญาณนั้น มันกระหาย มันไม่มีตัวจาคะเข้าไปชำระมลทินให้เกิดขึ้น มีแต่สะสมความอยากสะสมเพิ่มเติมความอยากเพิ่ม ความกระหายมากขึ้นมากขึ้นยิ่งตัวใหญ่ขึ้นเป็นอสุรกายเป็นยักษ์เป็นอสุรกายกลืนกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มไม่เต็ม ท่านจึงอุปมาตัวใหญ่เหมือนภูเขา ปากเล็กเท่ารูเข็ม กินได้น้อยนะมันท้องใหญ่ๆมันก็ไม่เต็มสักที ความอยาก มากๆก็ไม่เต็มสักทีโหยหวนอยู่ตลอดกับตลอดกัน น่าสมเพชเวทนา น่าสงสาร คนที่ โลภไม่มีลิมิต โลภ ไม่รู้จัก ลดหย่อนผ่อนผันตัวเองให้เบาบางลง เพราะความกระหายอยาก มันไม่เคยลด สำหรับ คนพาลหรือคนโง่ ยิ่งจะไล่ เงาไปเพิ่มความอยากไปเพิ่มความอยากไป ที่สุดแล้วคนที่เจ็บปวด ที่สุดก็คือตัว ของผู้โลภเอง ผู้กระหายเองชุดโทเปตวิญญาโน เมื่อวิญญาณออกจากร่างไปสิ่งที่กอบโกยมาทั้งตลอดชีวิตสิ่งที่โหยหามาตลอดชีวิตกลับกลายเป็น ของสูญเปล่าไม่มีคุณค่า ให้กับจิตวิญญาณของเขามีแต่ซ้ำเติมจิตวิญญาณของเขาให้ตกต่ำ ออกจากความเจริญออกจากความเป็นบัณฑิตมากขึ้นเท่านั้น เพราะนั้นเราท่านทั้งหลายจงชำระมลทินด้วยสติปัญญา ด้วยการ จาคะ สลัดอารมณ์เป็นที่ตั้งของความขุ่นมัว เติมเต็มเมตตา แล้วก็ เติมเต็มปัญญาให้รู้แจ้งเห็นจริง และจะได้นำชีวิตที่เหลืออยู่ แล้วก็ นำพาพวกพ้อง ไปสู่จุดเจริญนันทิยะคือเพลิดเพลินปุญญานิปรโลกัสมิงวิทาโหนติปานินันติ จะได้ไปสู่โลกอื่นๆด้วยความไม่ประมาทเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ ขออนุโมทนากับเราท่านทั้งหลายผู้ได้ยินได้ฟัง แล้วก็ <coughs> นำ ไปพินิจพิเคราะห์พิจารณาด้วยสติปัญญา ขอให้ความสำเร็จจงมีแก่ท่านทั้งหลายด้วยกันทุกรูปทุกนามทุกตัวตนทุกคนทุกท่านเทอญ